สวัสดีค่ะ นิตตี้จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ
เล่าประสบการณ์สวดมนต์พระคาถามหาจักรพรรดิเพื่อปรับธาตุให้กับตัวเราเองค่ะ หลังจากที่ได้สวดมนต์เพื่อปรับธาตุให้กับบุคคลในครอบครัวมาแล้วนะคะ แล้วในส่วนของตัวเราเองนั้น เราพบเจออะไรบ้างในส่วนของตัวเรา เราจะมาแชร์ให้ฟังในวันนี้ค่ะ
จนกระทั่งพอทุกคนผ่านพ้นจาก อุปสรรคของเขาแล้ว ตัวเราเองจึงได้รู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเอง นั่นหมายความว่า จากปกติ ตัวเราก็จะไม่ได้มี โรคภัยมาเบียดเบียนอยู่แล้ว แต่ในวันนั้นเนี่ยสัมผัสได้ว่าที่คอของตัวเองเนี่ยเป็นก้อนขึ้นมา บริเวณด้านขวามันจะเป็น เหมือนกับเส้นเอ็นที่มันขดลงมากองม้วนลงมา เขาเรียกว่าเป็นเอ็นคอร์ด แต่ไม่มีอาการเจ็บปวดใดๆนะคะ แต่ว่าคอเนี่ยมันจะ เป็นก้อน ดังนั้น ตัวเราก็เลย สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นอะไร ก็พยายามขอแบบว่า ขอหลวงปู่ให้ท่านปรับธาตุให้และ ใช้น้ำมันบาล์มพวกนี้เอามา นวดแต่ก็ไม่หายนะคะ จนกระทั่งมีอยู่ค่ำคืนหนึ่ง บารมีรวมของหลวงปู่ดูท่านก็เลยสื่อกระแสมาว่าที่คอของเราเนี่ยมันเป็นเส้นขอด ฉะนั้นจะต้องมีการปรับธาตุแล้วก็ขยายออก หากว่าไม่ทำก็จะไม่ หาย หรืออาจจะได้รับการผ่าตัด ในส่วนของพี่นิตตี้เองนะคะ ก็เลยได้ ตั้งสัจจะอธิษฐานในคืนนั้น ขอบารมีรวมของหลวงปู่ดูให้ท่านนั้นทำการ ปรับธาตุให้กับตัวเราเอง โดยวิธีการคำอธิษฐานก็จะอยู่ในหนังสือแนวทางคำอธิษฐานเล่มหนึ่งนะคะ ส่วนวิธีการลึกลงไปอีกในการที่เราจะต้องถวายปัจจัยให้กับหลวงปู่นั้น พร้อมคำอธิษฐานให้ท่านทำการ ดูแลให้การปรับธาตุให้กับเรา จะมีวิธีการโดยการให้เรานั้นวางถวายปัจจัยด้วยนะคะ ตามหลักของ ท่านก็คือเป็นการถวายปัจจัยจำนวนเจ็ดบาท ใส่พานท่าน พร้อมกับมีปัจจัยอีกจำนวนหนึ่งเพื่อขอให้ท่านนั้นได้ทำการปรับธาตุปรับกรรมตัดสายใยกรรมให้กับเรา แล้วเราก็สวดมนต์ ในค่ำคืนนั้นเนาะ ถ้าใครยังกำลังยังไม่ถึง ก็ให้ท่านตั้งสัจจะสวดเป็นวันละเก้าจบต่อเนื่องเก้าวันเลือกเวลาของท่านได้เลยนะคะ แต่จะต้อง ทำให้ต่อเนื่องทุกวัน แต่ตัวเราเองค่ะ เราสวด ในกลางคืนนั้นเลยนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปค่ะ ไล่ไปจนถึงช่วงเช้าก็คือถึงเจ็ดโมงเช้าเลย นับเวลาไปก็หลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เสร็จพิธีแล้วในคืนนั้นหลวงปู่ท่านก็เลยบอกว่าเสร็จพิธีแล้วแต่มันจะยังคงเป็นก้อนให้เราเห็นอยู่นะ อย่าไปสนใจมัน เดี๋ยวมันจะค่อยๆหายไปค่ะ ผ่านระยะเวลาไปปีนึง พี่นิตตี้ก็ไม่ได้สนใจมันค่ะ มาดูอีกทีนึง ปรากฏว่าเส้นที่มันเป็น เส้นขอดที่คอเราเนี่ยมันหายไปแล้ว นี่คือเป็นในส่วนของทางด้านของสุขภาพ และอีกอันนึงก็คือในเรื่องของโรควิญญาณค่ะ โรควิญญาณ เวลาที่เรารู้สึกว่า เราหนักตามไหล่ตามตัวเนี่ย นั่นคือทางด้านของโลกวิญญาณเขามาสื่อกระแสผ่านเรา ขอความช่วยเหลือจากเราอยากได้รับบุญค่ะ ประสบการณ์นี้ เพิ่งจะพบเจอมา ช่วงไม่นานมานี้เองนะคะ เมื่อ ประมาณ สองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ มีอาการหนักไหล่ด้านขวามาก แล้วก็ไล่ลงไปถึงสะบักหลัง สะบักหลังมันมีความรู้สึก มันเหมือนกับเราเป็นเส้นกระดูกทับเส้น ทีนี้พอสวดมนต์เราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นดวงจิตของใครหรือว่าเป็นอะไร ก็ขอความเมตตาหลวงปู่เลยค่ะว่า ขอหลวงปู่เมตตาด้วยเถิด ปรับภพภูมิส่งดวงจิตวิญญาณที่เกาะอยู่บริเวณ ไหล่ของลูกนี้ด้วยทีเถิดเจ้าค่ะ ไม่ทราบเป็นดวงจิตใคร ขอให้เขานั้นได้รับบุญจากหลวงปู่ และให้เขาได้ไปสู่ภพภูมิใหม่ และให้ลูกหายจากอาการที่ลูกเป็นอยู่นี้ด้วยเถิด พอหลังจากนั้นแล้วค่ะ พี่นิตตี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ โดยการที่ตั้งสัจจะสวดมนต์ค่ะ ในช่วงกลางคืนเหมือนเดิมสำหรับตัวของเราเนาะ เราก็จะสวด โดยที่ตั้งสัจจะเนี่ย เป็นระยะเวลา หนึ่งชั่วโมง แต่พอหนึ่งชั่วโมงเสร็จเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังไม่อยากจะหยุดนะ เราก็ยังคง สวดต่อไป ใช้เวลาสวดอยู่ประมาณสามชั่วโมงค่ะ หลวงปู่ก็เลยบอกว่าเสร็จพิธีแล้ว เนื่องจากว่าดวงจิตเนี่ยเขาได้ออกไปแล้วนะ แต่อาการที่เราเป็นอยู่เนี่ยยังไม่หาย ยังไม่หายไปยังมีอาการเจ็บอาการหนักอยู่เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ได้เบานะ แต่มันจะค่อยๆหายไป ผ่านไประยะเวลาประมาณสามวันค่ะ อาการที่เราเป็นหนักๆไหล แล้วก็ เป็นที่สะบักเนี่ย มันก็จะหายไปนะคะ ไม่ได้มีอาการ หนัก แล้วก็ไม่มีอาการเจ็บแล้ว ซึ่งนี่คือประสบการณ์ของตัวเราเองที่มาแชร์ให้ฟัง แต่สำหรับใครนะคะ ที่มีอาการป่วยมานานแล้ว ป่วยทางด้านโรควิญญาณมานานแล้ว โดยที่เราไม่รู้ตัว หรือ ป่วยแบบกระสอบกระแสมานานแล้ว ธาตุขันธ์ของเราอ่ะ พอเวลามี อะไรมาแทรกอยู่ในกายของเรา ธาตุขันธ์จะถูกกินไปด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าก็จะทำให้สึกหรอไปด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นในการสวดมนต์ในการที่จะขอความเมตตาหลวงปู่ให้ท่านปรับธาตุให้กับเราเนี่ย ใช้ระยะเวลายาวนานกว่าคนปกตินะคะ คนปกติที่เขาเพิ่งจะมาเจอเหตุการณ์ไม่นานหรือมีอาการเป็นขึ้นมาไม่นานเนี่ย ระยะเวลาก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ จะใช้ระยะเวลาต่างกัน อย่างบางคนป่วยมาเป็นสิบปีแล้วเนี่ย จะมาสวดใช้เวลา สองสาม เดือนเหมือนกับคนอื่นเนี่ย ก็จะไม่ใช่นะคะ มันจะต้องระยะเวลามันก็จะต้องขยายออกไปเช่นเดียวกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลทุกคนค่ะที่ได้ปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่แล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นหนทางออกหนทาง ที่เราจะมีแนวทางในการดูแลสุขภาพของเราร่วมกันกับการสวดมนต์ได้เลย สุขภาพจิตของเราค่ะก็จะดีขึ้น เราจะไม่ได้ไปสนใจในเรื่องของ สุขภาพของเรา เราจะสนใจในเรื่องของการสวดมนต์ เราสวดมนต์ของเราไปอาการที่เคยเป็นอาการที่ เราเป็นอยู่เนี่ย มันก็จะแสดงอาการ เพิ่มขึ้นมา เช่น อย่างเช่นบางคนเนี่ย อาจจะมีอาการ เจ็บปวดอยู่ตรงนี้ แต่พอเวลาสวดมนต์เนี่ย มันก็จะปวดเพิ่มมากขึ้นหน่อยนึงนะคะ ในช่วงระหว่างที่เรากำลังสวดมนต์ นั่นหมายความว่าดวงจิตที่เขาอยู่บริเวณที่เราเจ็บป่วยเนี่ย เขามารับบุญด้วย จึงส่งผลผ่านมาที่ธาตุขันธ์ของเรา เราเป็นผู้รับพลังงานนั้นมา เพื่อที่จะส่งพลังงานต่อออกไปอีกทีนึง พอหลังจากที่เขารับบุญเรียบร้อยแล้ว เขาใช้ธาตุขันธ์ของเราสวดมนต์เพื่อรับบุญเป็นการชดใช้กรรมกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาได้แล้วเขาจากไปแล้วเราจะเบาค่ะ จะเบาหลังจากนั้นอีกนะคะ ใช้ระยะเวลา ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยแล้วแต่แต่ละบุคคลจะไม่เท่ากัน วันนี้พี่นิตตี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังจากประสบการณ์ของเราเพียงเท่านี้ค่ะ จริงๆก็เจอประสบการณ์มาเยอะแต่ยกมาสองเคสนี้เพื่อให้ท่านนั้นได้ พิจารณาดูในส่วนของตัวท่านเองว่า เอ๊ะ ทำไมเราสวดมนต์มานานแล้ว แต่ทำไมอาการของเรามันก็ยังคงไม่หายไม่ดีขึ้น ก็เพราะสาเหตุนี้นี่เองค่ะ บางทีมันนานแล้วมันก็ต้องใช้เวลานานตามเวลาของมันด้วยนะคะ แต่ถ้าเราสวดอยู่เพียงคนเดียว เราอาจจะใช้ระยะเวลา นานไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราโชคดีแล้วที่ได้มาเจอแนวทางของหลวงปู่ดู่ ท่านก็จะมาเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราและนำทางให้เรานั้นได้ก้าวผ่านเร็วขึ้นลดระยะเวลาเข้ามาค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่นิตตี้ต้องขอลาไปก่อน หากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ